ต้องเรียกว่างานฮอตงานแน่นงานปังโอ้โห
อืม
งานจะพูดยังไงดีเยอะจริงๆนะคะสำหรับน้องคริสพีรวัสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานแสดง
ค่ะ
งานร้องเพลง หรือแม้กระทั่งงานพิธีกรค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าแน่นอนเมื่อมีเวลาแบบได้พักผ่อนเราก็ต้องมีการผ่อนคลายนะคะในเรื่องของเอ่อการดูทีวี
อืม
การดูซีรีส์
อา เล่นเกม อย่างงี้อืม
<laughs> เล่นเกมมือถือ ไอพง iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรใดๆนะคะแต่สงสัยว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีการใช้สายตามากเกินไปนะคะทุกคนค่ะบางทีการมองอะไรนานๆเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายเราเช่นกันนะคะจนมีอาการกระจกตาอักเสบนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยน้องคริสเนี่ยได้ออกมาเตือนแฟนๆค่ะที่มีพฤติกรรมนะคะติดทีวีติด
อืม
iPad หรือว่าการจ้องมองคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยว่าอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นกระจกตาอักเสบเหมือนตัวเองนะน้องก็ทวีตข้อความดังนี้ค่ะทุกคนค่ะอุทาหรณ์สำหรับคนชอบมองจอจอทีวี โทรทัศน์โทรศัพท์นะคะหรือแม้กระทั่ง iPad คอมพิวเตอร์นานๆกระจกตาอักเสบเป็นแผลหมอบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรักษาไปตลอดต้องดูแลและเปลี่ยนพฤติกรรมไปตลอดเหมือนการแปรงฟันที่ต้องดูแลฟันไปตลอดชีวิตเราไม่ได้นอนมาเจ็ดวันแล้วครับรู้ตัวกันนะทุกคนอย่ามาเป็นแบบผมเลยยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีอาการหนักกว่าคนอื่นการกินยาแก้แพ้จะทำให้จมูกแห้งตาก็จะแห้งไปด้วยกลายเป็นไม่ดีอีกนี่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณคริสเนี่ยก็ออกมาเตือนแฟนๆ
อืมใช่ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนตัวเองแหละนะคะแต่ว่าในความที่ออกมาเตือนเนี่ยแฟนๆก็โหเป็นห่วงเป็นใยน้องเหลือเกินจริงๆนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าน้องต้องทำงานทุกวันไง
ใช่
แล้วไหนจะเจอแสงไฟสตูอะไรใดๆอีกก็ส่งผลกระทบด้วยเช่นกันนะคะทุกคนค่ะบางคนก็มาแชร์ประสบการณ์ก็มีนะเขาก็บอกว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็ระวังทั้งแบบทั้งตาทั้งจมูกเลยอาจจะต้องใส่ทั้งแมสแล้วก็แว่นเออเออแต่ช่วงนี้ก็เห็นแบบนี้นะ
เจอแสง อืม อืม ค่ะ
นะคะทุกคนค่ะก็บอกก็ safe safe ไว้ก่อนเนาะแล้วก็มีแบบขอแบบขอให้หายไวๆขอให้การเบาลงนะคะเรารวมไปถึงให้กำลังใจด้วยว่าสู้ๆนะคนเก่งหาเวลาพักผ่อนบ้างอย่างนี้นะคะก็แหมมันก็เป็นเรื่องราวที่
อืม
หลีกหนีได้ยากลำบากเหมือนกัน
ยากใช่เพราะว่าน้องเป็นคนในวงการ
ใช
ยังไงก็ต้องเจอแสงไฟ
่
แสงนู่นนี่นั่นเพราะว่าแต้วเห็นน้องล่าสุดก็คือขึ้นคอนเสิร์ต
ถูกต้อง
Octopop ก็เห็นน้องใส่แว่นตาน้องตอนที่น้องร้องเพลงน้องก็ใส่แว่นตาตลอดเลยนะ
อ่า
แล้วก็มีการบอกแฟนๆว่าเออเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แว่นตาไว้นะคะอะไรอย่างงี้
อืมอืม
ก็มองอยู่ว่าเอ๊ะน้องเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมใส่แว่นตาตลอดเลย
เออก็
ก็บอกอ๋อน้อง เป็นกระจกตาอักเสบเข้าใจ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่ต้องดูแลรักษากันนะคะน้องก็คงจะพยายามแบบว่าใช้แบบใช้สายตาให้น้อยที่สุดแหละ
อืม อืม
น้องไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคริสด้วยนะคะ
ค่ะ